สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้เพจะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานเจ้าตัว POCO C หกห้า ในปี สองพันสี่ ที่พี่ซื้อมาราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่น base model แรม หก จิก บวกเพิ่มอีก หก จิก กับรอมความจุของตัวเครื่องคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกครับผม กับราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่กดในการสั่งซื้อมาตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ พี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอม และก็ไม่ใช่เครื่องศูนย์ Thai ครับ แนะนำว่าให้กดลิงก์ตามที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ พี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อครับ วันนี้พี่จะรีวิวหลังจากพี่ใช้งานเจ้าตัว POCO C หกห้า ว่ามันเป็นไงบ้างครับ พี่จะขอเกริ่นก่อนว่าสเปคตัวนี้มันเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ดีไซน์ฝาหลังบอกเลยว่าตัวนี้มีความสวยงามในการออกแบบครับ สีพี่ใช้คือสี blue ครับ ซึ่ง blue มันจะออกดำๆเทาๆครับ เป็นสีที่สวยงามมากครับผมสีนี้นะครับ นี่ให้ดูเลย สำหรับพี่ผมถือว่าสีของตัวเครื่องในการออกแบบ ถือว่ามันโอเคมากเลยครับผม ในปีนี้เจ้าตัว POCO C หกห้า ก็เป็นตัวที่คุ้มนะ อีกตัวคือเจ้าตัว Redmi สิบสี่ ซี Poco เอ็ม หก เอ็ม หก Pro หรือว่าตัว เอฟ หก ครับ หรือว่าตระกูลของตัว Poco เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปให้นะครับ กับโปรโมชั่นล่าสุดเนาะ นี่ อันนี้พอร์ตผม ยู เอส บี Type เป็นพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า นะครับ อันนี้พอร์ต Type C นะครับ แล้วก็รูลำโพงนะครับผมตัวนี้รูไมค์นะ ซึ่งบอกเลยว่าสับพีนะ สเปคให้มาคือจัดเต็มมาก หน้าจอสู้แสงดีมากครับ กล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้าน เป็นตัว เอ ไอ Camera ด้วย กล้องหน้าให้มา แปด ล้าน ก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ หน้าจอผมให้มาคือ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว แอล ซี ดี เอช ดี Plus ผมตัวนี้สู้แสงสัพพีถือว่าสู้แสงดีมากครับ refresh ในการทัชปรับเป็นตัวนี้ผม หกสิบ หรือว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมากับตัวนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ทั้งวันบอกเลยว่าเพียงพอครับ fast charge ให้เรามาตัวนี้คือ สิบแปด วัตต์ครับ คือสเปคกับราคาบอกเลยว่าเกินคุ้ม สามารถโคลนแอปได้ด้วยนะครับผม ซึ่งพีโคลนแอปได้เกือบทุกแอป ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากครับ ซึ่งพีใช้งานทั่วไปเนาะกับตัว ซี พี ยู ผมตัวนี้ MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ครับ เล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรม บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ โคตรลื่นเลย จัดการความร้อนคือดีมากครับ ในส่วนเกม Free Fire ปรับสูงสุดถือว่าสบายหายห่วงครับ พับ จี Mobile ปรับเป็น เอช ดี ครับผม ซึ่งพี่เล่นมาถือว่าโอเคมากครับ ตัว Genshin Impact บอกเลยว่าตัวนี้จัดการความร้อนดี พี่ปรับเป็นค่า default ก็ถือว่ามันโอเคมากเลยครับผม ยู ไอ ในการใช้งานครับ เห็นไหมว่ามันมีความไหลลื่นจริงครับ ซึ่งพีชอบมากผม ยู ไอ ของตัวนี้นะครับผมในการกดในการทัชถือว่าเป็นมือที่สับพีนะ รู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็นะครับมีการปรับต่างๆเนาะได้อย่างเพียงพอครับ แล้วก็ตั้งค่า wallpaper ผมซึ่งพีใช้งานตัวนี้มา ถือว่ามันโอเคมากครับผมในการปรับต่างๆ หรือว่าไอคอน ก็ถือว่ามีความไหลลื่นและมีความ smooth จริงครับผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานมาถือว่ามันโอเคมากครับผมตัวนี้ครับนะครับหน้าจอผมตัวนี้แสดงผลนะครับปรับเป็นอัตรา refresh ได้ที่พี่บอกแหละเห็นไหมว่าปรับเป็น หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ได้ หากพี่เปิดไฟหน้าจอยังสู้แสงดีอ่ะถือว่าดีมากปรับโทนสีของหน้าจอด้วยนี่ครับแบบนี้ปึ๊บแบบนี้ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากครับผมนี่ครับเสียงในการแจ้งเตือนก็มีให้เราครบเลยครับ แล้วก็ผมตัวนี้สามารถสแกนในมือผมที่บริเวณด้านข้างปุ่ม power เราสามารถสแกนได้ผม ซึ่งพีจะขอทำการสแกนให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างครับ บอกเลยว่าสำหรับพีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยให้มาสำหรับการสแกนก็ถือว่าเพียงพอครับ นี่ ดูนะว่าการสแกนมันจะเป็นไงบ้างครับ ความรวดเร็วนี่ครับ ซึ่งเอาตรงนะ พี่รู้สึกว่าตัวนี้เป็นการสแกนที่แบบ รวดเร็วอ่ะ ซึ่งพี่เคยใช้งานกับ Helio G P A ห้า ตัวนี้มา ถือว่าในการสแกนถือว่าโอเคมากครับ แล้วก็สามารถผมสแกนใบหน้าได้ด้วยผมตรงนี้หน่อยครับผม มันจะมีการจับตัวสแกนใบหน้าครับ ซึ่งให้มาเราครบจริงครับผมตัวนี้นี่ครับปึ๊บ นี่ครับ ถือว่าดีมากเลยอ่ะ โอ้ดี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 มาดูว่าในการสแกนจะเป็นไงบ้างครับ ตัวอย่างเช่นพีปึ๊บปึ๊บแบบนี้ผม เราผมเอานิ้วเราแตะผมแบบนี้นี่ครับปึ๊บ นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเร็วมากครับผมในการแตะปึ๊บนี่อ่ะบอกเลยว่าสุดยอดจริงแบบไม่อวยเลยคือมันสามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอจริงครับผมตัวนี้คือมัน work จริงนั่นแหละนะครับแอปเราผมสามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้เกือบทุกแอปเลย ซึ่งพี่ใช้งานมาในการโคลนแอปถือว่าดีมาก นี่ครับผมในการโคลนแอปมันสามารถโคลนได้เกือบทุกแอปครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริง โคลนเกมก็สามารถโคลนได้ ซึ่งสามารถ support กับแอปธนาคารต่างๆ ได้อย่างเพียงพอ เป็น Android เวอร์ชันศูนย์ Thai สามารถ support ในแอปต่างๆครับผมได้อย่างเพียงพอครับ บอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มจริงครับ เล่นเรื่องแบตครับ แบตบอกเลยว่าจัดการความร้อนดีแล้วก็แบตถือว่าอึดจริงครับ พี่ผมจะให้ดูว่า ยู ไอ ของตัวกล้องมันเป็นไงบ้าง ผมสับตัวนี้กล้องให้มา ห้าสิบ ล้านครับ ยู ไอ ก็จะมีหมวดกลางคืน ภาพบุคคล รูปถ่าย วิดีโอ วิดีโอเคลื่อนไหวครับ ซึ่งมีให้เราครบครับ วิดีโอก็หัด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามารถถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผม สามสิบ เฟรม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานครับ ซึ่งพีรู้สึกว่า feeling ของมันคือ work จริงครับ ในการถ่ายเนาะพี่ผมจะขอทำการถ่ายวิดีโอให้ดูว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่จับโฟกัสสับพีก็รู้สึกว่ามันโอเคดีครับผมตัวนี้นี่ครับ เฮ้ยโอเคมากเลยอ่ะ ดูครับ นี่ครับ
ก็รู้สึกว่ามันโอเคดีครับ
นี่ครับ เสียงก็ถือว่า support ดีครับผมนี่ครับรูปภาพ นี่ภาพถ่ายบุคคล หน้าชัดหลังเบลอก็ทำประสิทธิภาพดีมากครับ ซึ่งพีก็เชื่อมต่อผ่านลำโพงตัวนี้แหละบนลำโพงตัวนี้คือ work มากของไทบิตนะครับผม พีจะขอแนบลิงก์ด้านล่างลำโพงหรือว่าหูฟังให้นะครับ นี่ ห้าสิบล้านครับ โห มาดูว่าในการซูม ห้าสิบ ล้านมันจะซูมได้ขนาดไหนครับ ดูครับ ซูมจนเห็นเนื้อของตัว body ของตัวนี้ครับ โห อย่างสุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดจริงครับ เรื่องกล้องบอกเลยว่าพีให้เป็นมือถือที่กล้องคุณภาพดีมากกับงบ rate ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ มาดูว่า เฮ้ยลำโพงเป็นไงบ้างผมตัวนี้ พีจะขอเปิดลำโพงว่า เฮ้ยลำโพงที่ให้มาหนึ่งตัวเสียงจะเป็นไงบ้างครับ นี่ครับ ดูเสียงครับ ดู
Even when you feel low, you can still go.
โอ้เสียงโคตรดีอ่ะ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
เสียงคือดีมากเลยครับผมหนึ่งตัวแต่เสียงสัพพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ หน้าจอสัพพีรู้สึกว่า touch กดถือว่ามีความ smooth มากครับ ให้ดูเลยว่า touch กดถือว่ามันเจ๋งมากครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว เอ็น เอฟ ซี ด้วยผมตัวนี้แล้วก็ในการปลดล็อกของการปลดล็อกหน้าจอเลยครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันปลดล็อกไวมากเพราะมันมี เอ ไอ ในการปลดล็อกครับผมนี่ครับ ซึ่งพี่ทำการปลดล็อกเห็นไหมว่าไวมาก อันนี้พี่ไม่ได้ปลดล็อกครับผม อันนี้นิ้วมือนะผมในการปลดล็อกคือนิ้วตัวนี้นะผม แต่พี่จะทำการปลดนะผมแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมว่า เอ ไอ ในการปลดล็อกไปหน้าสัพพีถือว่าโอเคมากครับ นี่เห็นไหมว่าปลดล็อกเร็วว่าผมเร็วทันใจแล้วก็การใช้งานได้อย่างเพียงพอ support Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า นะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมือถือที่สัพพีนะ รู้สึกว่ามันครบมันจบ แล้วมันก็คุ้มมากครับผมสำหรับราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับตระกูลของเจ้าตัวที่เป็นแบบ POCO หรือว่า Xiaomi Redmi หรือว่าแท็บเล็ตของ Redmi หรือว่าตัวมือถือ Honor หรือว่าเรื่องต่างๆผมที่มันคุ้มใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะในการทำคลิปและผมรีวิวนะพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ